หม่ำ จ๊กมกเล่านาทีเมียตามถึงม่านรูดหลังรู้แอบนอกใจเผยเรื่องรักของตลกชื่อดังหม่ำ จ๊กมกเล่านาทีชีวิตย้อนหลังเผยอดีตเคยเจ้าชู้จนเมียตามจับผิดถึงม่านรูดแต่รอดมาได้เพราะไปผิดห้องเรียกว่าเป็นอีกหนึ่งศิลปินตลกที่มีเรื่องราวความรักน่าสนใจอีกคนหนึ่งในวงการบันเทิงสำหรับหม่ำ จ๊กมกที่ล่าสุดเจ้าตัวได้ไปร่วมพูดคุยในรายการที่รักเสือสิงห์กระทิงแซบพร้อมเปิดใจเรื่องราวชีวิตความรักในอดีตว่าเจ้าตัวนั้นเจ้าชู้หนักมากถึงขั้นเมียตามถึงม่านรูดงานนี้หม่ำยังได้เล่าย้อนหลังกลับไปเมื่ออายุ ยี่สิบห้าถึงยี่สิบหก ปีช่วงนั้นหน้าตาดีมีสาวๆมาติดเยอะและตอนนั้นเล่นหนังเรื่องบ้านผีปอบหลายภาคมากเลยถึงขั้นพาสาวเข้าม่านรูดแล้วเมียตามไปจับผิดแต่เมียไปเปิดผิดห้องถ้าเปิดถูกห้องคงบรรลัยเลยใช้ชีวิตไปแบบนั้นจนถึงช่วงที่เมียเสียน้ำตามากที่สุดตอนที่คลอดน้องมิกซ์ลูกชายคนเล็กประมาณ ยี่สิบห้าถึงยี่สิบหก ปีที่แล้วตอนนั้นเมียไม่ยอมกินข้าวเลยทั้งที่ต้องให้นมลูกแล้วจะเอานมที่ไหนมาให้เราก็กลับมาคิดว่าอยู่แบบนี้ไม่ได้แล้วครอบครัวต้องมาก่อนแล้วก็ตัดเรื่องพวกนั้นออกไปเลยเราสร้างความเชื่อใจให้เมียเริ่มจากกลับบ้านตรงเวลากลับมากินข้าวกับเมียเงินทองทุกบาทที่หามาได้ก็ให้เมียเพราะเราคิดว่าลูกจะอยู่ยังไงถ้าไม่มีพ่อแล้วถ้าไม่มีแม่อีกคนจะเป็นยังไงคิดได้ก็ไม่เอาดีกว่าเรื่องผู้หญิงยอมรับว่าที่มาเป็นซุปตาได้อย่างทุกวันนี้เพราะเมียมีเมียคอยเตือนสติตลอดเพราะตลกส่วนใหญ่จะหมดเงินไปกับการพนันและผู้หญิงขอขอบคุณข้อมูลจาก ที นิวส์ ขอบคุณค่ะ